พายกระซิบ หรือพิษคำทำนาย เมื่อหมอดูกลายเป็นอาวุธทำลายขวัญของคนไทย ในช่วงเวลาที่ประเทศเผชิญวิกฤตชายแดนตึงเครียดที่สุด ทหารไทยกำลังยืนหยัดเฝ้าแผ่นดิน แต่ทันใดนั้น หมอดูชื่อดังกลับโผล่มาพร้อมคำทำนายสะเทือนใจว่า อาจมีการปะทะชุดใหญ่ใน 1-2 วันนี้ เสียงคำทำนายนี้ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่มันคือระเบิดลูกใหญ่ที่ปาใส่หัวใจคนไทยทั้งประเทศ ทำให้ประชาชนในศูนย์อพยพยิ่งหวาดกลัว ทหารแนวหน้าถูกซ้ำเติมด้วยความกังวล และโลกออนไลน์ก็แตกตื่นไปทั้งสังคม
เสียงโต้กลับร้อนแรงจากทุกวงการ แพรรี่ ไพรวัลย์ ฟาดกลับทันควัน ถ้าแม่นจริง โทรหาแม่ทัพภาคไปเลยสิ ไม่ใช่พูดผ่านสื่อเพื่อขายผ้ายันต์ พลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการปอสถามแรง ถ้าไม่เกิดจริง หมอดูจะรับผิดชอบอย่างไร การปล่อยข่าวแบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายอาญาชัดๆ หมอปลาสวนกลับด้วยอารมณ์ขุนเจ็บแสบ พญายมมีหน้าที่ดูแลวิญญาณ ไม่ใช่มายุ่งเรื่องบ้านเมือง ทนายเกิดผลแก้วเกิดชี้ชัด นี่ไม่ใช่ดราม่า แต่มันคือคดีอาญาแผ่นดิน ผิดทั้งพรบคอม และประมวลกฎหมายอาญา และอาจารย์เบียร์เสริมแรงสุดท้ายด้วยคำพูดเฉียบขาด นี่คือการทำนายที่เหลวไหล ถ้าแม่นจริง ทำไมไม่เคยเตือนเรื่องระเบิดในร้านสะดวกซื้อ เพื่อป้องกันความสูญเสีย การทำนายแบบนี้มีแต่ทำลายขวัญกำลังใจทหาร
สิ่งที่น่าสงสัยคือคำทำนายที่เต็มไปด้วยความกลัวนี้ กลับมาพร้อมกับการขายเครื่องราง และผ้ายันต์ราคาหลักพัน นี่คือศรัทธาที่แท้จริง หรือคือการทำธุรกิจบนซากความหวาดกลัวของสังคมไทย พระพุทธองค์ตรัสไว้ในกาลามสูตร อย่าเชื่อเพียงเพราะใครพูดเสียงดัง อย่าแชร์เพียงเพราะกลัวจะเป็นจริง แต่ให้ใช้ปัญญาพิจารณาอย่างแยบคายก่อนจะปักใจเชื่อ
อย่าปล่อยให้คำทำนายทำลายความเชื่อมั่นของคนไทย อย่าปล่อยให้ความงมงายกลายเป็นเครื่องมือหากินของใครบางคน เพราะพลังของชาติไม่ได้อยู่ที่หมอดู แต่อยู่ที่ความสามัคคี ความมีสติ และปัญญาของประชาชนทุกคน สงครามจริงอาจไม่เกิดขึ้นที่ชายแดน แต่กำลังเกิดขึ้นในใจคนไทย เพราะพิษคำทำนาย